สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด แจ้งข่าวดีครับ นักเรียนยากจน จะได้เงินช่วยเหลือ ปี สองห้าหกแปด ครับ โดยชั้นอนุบาลจะได้รับ สี่พัน บาทนะครับ ชั้นประถม หนึ่งถึงหก และชั้นมัธยมต้น ม หนึ่งถึงสาม โรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสปทนะครับ ปี สองห้าหกแปด จะได้รับคนละ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท มัธยมปลาย ม สี่ถึงหก อันนี้จะได้เฉพาะโรงเรียนสังกัดครู โรงเรียนตะเวนชายแดนนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ โรงเรียนที่สังกัดตชดนะครับ โรงเรียนตชดไหนที่มีมีครูเป็นมีครูเป็นตำรวจตะเวนชายแดนนั่นแหละครับ สอนอยู่โรงเรียนใดที่มีม.ปลายด้วยนะจึงจะได้รับด้วยนะครับ เงินนี้ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทต่อคนนะครับ ปี สองห้าหกแปด ซึ่งเงินที่จะจ่ายนักเรียนนี้จะแบ่งจ่ายเป็นสอง สองครั้งนะครับ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยชั้นอนุบาลนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองห้าหกแปด จะได้รับ สองพัน ภาคเรียนที่สองก็จะได้รับ สองพัน อนุบาลก็จะได้ปีนี้ สี่พัน ป หนึ่งถึงหก ครับ ประถม ชั้นประถมนะครับ แล้วก็ชั้นมัธยมต้น ม หนึ่งถึงสาม โรงเรียนขยายโอกาสนะภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองห้าหกแปด ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองห้าหกแปด ก็จะได้อีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็จะรวมปีนี้จะได้ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท โรงเรียนมัธยม นักเรียนมัธยมปลายเฉพาะโรงเรียนตชด เทอมแรกจะได้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เทอมที่สองของปีการศึกษา สองห้าหกแปด ก็จะได้อีก สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเงินช่วยเหลือนักเรียนยากจน เป็นเงินจากกองทุนกสศครับ หรือชื่อเต็มว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา อันนี้แหละครับ ก็เขาจะมีการจ่ายเงินให้นักเรียน โดยเงินนี้กองทุนจะโอนไปให้ไปให้โรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วโรงเรียนก็จ่ายตามระเบียบ จ่ายเป็นเงินสดก็มีนะ จ่ายเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารผู้ปกครองหรือนักเรียนก็มีนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ได้รับต่อเนื่อง กลุ่มที่ได้รับต่อเนื่องหมายถึงคนที่ได้แล้วได้แล้วเมื่อปีปีที่แล้วเนี่ยได้ เอาสังเกตได้ง่ายกลุ่มที่ได้รับต่อเนื่องหมายถึงปีที่แล้วเนี่ยได้เงิน แล้วก็ปีนี้นี่เป็นปีที่ยังไม่ได้รับเงินครบสามปี ใครที่ยังไม่ได้รับเงินครบสามปีก็คือปีที่แล้วก็ได้นี่ และยังไม่ได้ติดต่อกันสามปีเนี่ย นี่แหละกลุ่มนี้จะได้ต่อเนื่องอีกนะ ก็จะได้รับเงินในช่วงวันที่สี่สิงหาคมหกแปดถึงสองกันยายนหกแปดนะครับ เงินจะโอนไปโรงเรียนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหกแปดเสร็จแล้วครูเขาจะตรวจสอบข้อมูลต่างๆก่อนแล้วก็เขาจะโอนให้นักเรียนช่วงนี้แหละและนัดจ่ายช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมหกแปดจนถึงไม่เกินสองกันยายนหกแปดนักเรียนที่เข้าเกณฑ์จะได้รับจะต้องได้นะครับ เขาโดยเขาจะโอนภายในยี่สิบวันไม่เกินยี่สิบวันทำการนับจากวันที่ เขาได้รับเงินโอนจากกองทุน นะโรงเรียนได้รับเงินโอนจากกองทุนกสศเมื่อไหร่ ก็ตรวจสอบและจะจ่ายให้นักเรียนภายในไม่เกินยี่สิบวันทำการ นับจากวันโอนนับจากวันได้รับการโอนเงินจากกองทุนก็จะอยู่ในช่วงวันที่สี่สิงหาคมหกแปดถึงสองกันยายนหกแปดนี่นักเรียนจะได้ในช่วงนี้นะครับ เฉพาะนักเรียนที่ยากจนนะครับ ตามเกณฑ์ของกองทุนกสศนะครับไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ อันนี้กลุ่มได้รับต่อเนื่องจะได้รับเงินในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มีกลุ่มสำรวจใหม่ กลุ่มสำรวจใหม่จะสังเกตได้จากเมื่อปีที่แล้วไม่ได้รับเงินนะเมื่อปีที่แล้วไม่ได้รับเงิน หรือ เมื่อปีที่แล้วได้รับเงินแต่เป็นเป็นการรับเงินปีที่สาม คือใครเขาจะจ่ายสามปีอย่างต่อเนื่องแต่ละคนเนี่ยถ้าใครได้ครบสามปีแล้วปีนี้สำรวจใหม่นะครับ หรือปีที่แล้วไม่ได้เงิน ปีนี้เขาก็สำรวจใหม่ในกลุ่มไม่ได้เงิน เขาจะสำรวจใหม่ในกลุ่มที่ปีที่แล้วไม่ได้เงิน นะครับและ ปีที่แล้วได้รับเงินแต่ได้รับเป็นปีที่สามนี่แหละช่วงเปิดเทอมมาเนี่ยครูไปสำรวจข้อมูลแล้วเสร็จแล้วครูก็บันทึกข้อมูลออนไลน์ไปให้กองทุนกสศ กองทุนกสศจะประกาศรายชื่อ ผู้ได้รับเงินในกลุ่มสำรวจใหม่นี่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ ครูก็จะตรวจสอบว่าใครได้รับเงินบ้าง จากนั้น กองทุนกสศก็จะโอนเงิน เงินดังกล่าวนี้ไปให้โรงเรียนตามรายชื่อผู้ได้รับเงิน จากนั้นครูจะตรวจสอบแล้วครูโรงเรียนก็จะจ่ายเงินให้นักเรียนในช่วงวันที่แปดกันยายนถึงไม่เกินสามตุลาคมหกแปดอันนี้กลุ่มสำรวจใหม่นะครับ ก็จะได้เงินในช่วงนั้นบางคนก็ได้เป็นเงินสดบางคนก็ได้เป็นโอนเงินโอนเข้าธนาคารแล้วแต่การจัดการของโรงเรียนโดยโรงเรียนเมื่อได้รับเงินโอนแล้วโอนไปถึงกอง โอนเข้าบัญชีโรงเรียนแล้วโรงเรียนจะต้องจ่ายเงินให้นักเรียนภายในไม่เกินยี่สิบวันทำการนับจากวันได้รับเงินก็วันรับเงินกลุ่มสำรวจใหม่ก็อยู่จะอยู่ในช่วงแปดกันยายนหกแปดถึงสามตุลาคมหกแปดแต่ละแต่โรงเรียนอาจจ่ายไม่พร้อมกันนะครับขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของโรงเรียนแต่จะจ่ายในช่วงนี้แหละครับช่วงวันที่ที่โชว์ในหน้าจอนี่แหละครับทั้งหมดคือบอกข่าวดีนักเรียนยากจนจะได้เงินช่วยเหลือปีสองห้าหกแปดครับจากกองทุนกสศครับ สวัสดีครับ